เค้กกล้วยหอมสูตรนี้ไม่ใช้แป้งและไม่ใช้น้ำตาล เหมาะสำหรับสาย healthy สาย clean คลิปนี้ Kruabaanbiz จะทำให้ดูทั้งหมด 2 แบบเลยทำแบบใช้เตาอบและใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน วัตถุดิบและส่วนผสมก็หาง่ายมากเลย ขั้นตอนและวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากทำเก็บไว้เข้าตู้เย็นทานได้ 3-4 วันทำไว้ทานแก้ขัดเวลาหิวขนม เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ปะไปลงมือทำด้วยกัน วัตถุดิบที่ใช้มีตามนี้เลย เริ่มจากเราก็จะมาบดกล้วยหอมก่อน Kruabaanbiz ใช้กล้วยหอมสุกงอมประมาณ 2 ลูกนะ บดเขาให้ได้ประมาณนี้ บดกล้วยเสร็จนำพักไว้ก่อน แล้วก็จะมาเตรียมในส่วนของของแห้งกัน เตรียมอ่างผสม เทข้าวโอ๊ตลงไปประมาณ 80 กรัม แบบบดละเอียดนะ ผงฟูประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดาประมาณ 1 ช้อนชา เพิ่มความหวานโดยใช้ลูกเกดประมาณ 20 กรัม เม็ดฟักทอง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ประมาณ 20 กรัม งาขาว 20 กรัม งาดำ 20 กรัม ใช้ตะกร้อมือ mix ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี จากนั้นใส่ไข่ไก่สดลงไป 2 ฟอง ตามด้วยนมจืดประมาณ 30 ml น้ำมันมะกอกประมาณ 30 ml กลิ่นวานิลาประมาณสัก 1 ฝา แล้วก็ใส่กล้วยหอมตามลงไป มิกซ์ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ แล้วก็ใช้พลาสติกคลุมไว้ประมาณ 15 นาทีรอให้เนื้อเค้กของเราเซ็ตตัว พอครบเวลาแล้วเราก็จะมาตักเนื้อเค้กของเรานะใส่ลงในถ้วยกระดาษเลย ท็อปปิ้งโรยหน้าด้วยอัลมอนด์สไลด์ ก่อนนำเข้าเตาอบกระแทกไล่ฟองอากาศออกสักหน่อย นำเข้าเตาอบประมาณ 25 นาที ใช้ความร้อนประมาณ 180 องศา แล้วก็หันมาทำในแบบของหม้อทอดไร้น้ำมันบ้าง ตักเนื้อเค้กใส่ให้ได้ประมาณนี้เลย น่าจะได้ประมาณสัก 2 ถ้วย แล้วก็โรยหน้าด้วยอัลมอนด์สไลด์เหมือนเดิม ใช้ไฟความร้อนที่ 160 องศา ใช้เวลาอบประมาณ 20 นาที สุกแล้วแบบนี้ออกมาในรูปแบบที่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ก็จะออกมาเนื้อประมาณนี้เลย ส่วนแบบนี้แบบใช้เตาอบ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะให้ดูกัน รอให้เขาเย็นตัวนะ แล้วเราก็จะมาแกะ พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อข้างในกัน นี่เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้แบบนี้แบบใช้เตาอบนะ รสชาติที่ออกมาก็จะไม่หวานมาก เพราะว่าเราจะเอาความหวานจากกล้วยจากลูกเกด ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะ ถ้าใครจะทำตามจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไว้ดูได้นะ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ